ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ หรือเป็นผู้ที่ผูกดวงแล้วมีลัคนาอยู่ในราศีมังกร ราศีมังกรเป็นราศีที่ 10 ในจักรราศี เป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของความทะเยอทะยานความรับผิดชอบ และการบรรลุเป้าหมายในระยะยาว เป็นราศีธาตุดิน แสดงถึงความมั่นคง ความเป็นจริง ความอดทน ดาวประจำราศีดาวเสาร์ เทพเจ้าแห่งเวลา ระเบียบวินัย ข้อจำกัด ความรับผิดชอบ สัญลักษณ์ประจำราศีคือแพะทะเลหรือมังกรทะเลสื่อถึงการปีนป่ายสู่ที่สูงและดำดิ่งสู่ความลึกซึ้ง 1. ลักษณะนิสัยและบุคลิกภาพ จุดเด่น ผู้มุ่งมั่นและมีความรับผิดชอบเป็นผู้รักสันโดษมีความขยันขันแข็งมากจริงจังกับชีวิตไม่ชอบรับความช่วยเหลือ หรือพึ่งพาอาศัยใครทะนงตนมีความเป็นผู้นำชอบออกคำสั่งให้คนอื่นปฏิบัติตาม ความทะเยอทะยานและการมุ่งมั่น มีเป้าหมายที่ชัดเจนและแน่วแน่มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างจริงจังมีความภาคเพียรและอดทนอย่างสูงสามารถทำงานหนักเพื่อบรรลุเป้าหมายในระยะยาวได้ ความรับผิดชอบและระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบสูงมากต่อหน้าที่และการงานที่ได้รับมอบหมายเคารพกฎระเบียบและประเพณีเป็นคนที่มีวินัยในตนเองอย่างเคร่งครัด สุขุมและรอบคอบ สงบมีท่าทีที่สงบสุขุมและรอบคอบในการตัดสินใจทุกเรื่องไม่ชอบความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นมักคิดวางแผนล่วงหน้าอย่างดี ความเป็นผู้ใหญ่ มักจะมีความคิดและท่าทางที่เป็นผู้ใหญ่เกินวัยมีความจริงจังกับชีวิตและอนาคต จุดอ่อนที่ควรระวัง เย็นชาและเฉยเมย การให้ความสำคัญกับงานและความสำเร็จมากเกินไปอาจทำให้ดูเย็นชาขาดอารมณ์ขัน หรือเข้าถึงยากในสายตาผู้อื่น คิดมากและขี้กังวล มีแนวโน้มที่จะคิดมากเกินเหตุ โดยเฉพาะเรื่องในอดีตหรือความกังวลในอนาคตทำให้เกิดความเครียดได้ง่าย อนุรักษ์นิยมและดื้อรั้น ยึดมั่นในความคิดและวิธีการเดิมๆไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง หรือการปรับตัวตามกระแสสังคม ติดวัตถุนิยม อาจประเมินคุณค่าของคนหรือสิ่งของจากความสำเร็จทางวัตถุหรือสถานะทางสังคม 2. ความรักและความสัมพันธ์ ความรักที่มั่นคง ชาวราศีมังกรไม่ได้เป็นนักรักที่หวือหวา แต่ต้องการความมั่นคง และจริงใจในความสัมพันธ์เมื่อรักใครแล้วจะจริงจังและมุ่งมั่นที่จะสร้างครอบครัวที่มั่นคงถาวร การเลือกคู่ มักจะเลือกคู่รักด้วยความเฉลียวฉลาด โดยพิจารณาทั้งรูปลักษณ์คุณสมบัติทรัพย์สมบัติ และการเข้ากับครอบครัวของตนได้เป็นอย่างดี การแสดงออก แม้ภายนอกจะดูประหม่าหรือขี้อายแต่ลึกๆแล้วเป็นคนโรแมนติกที่ทุ่มเทให้คนรักอย่างเต็มที่ 3. การงานและการเงิน ทักษะเด่น การบริหาร การจัดการ การจัดโครงสร้างองค์กร การวางแผนทางการเงินระยะยาว การทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ อาชีพที่เหมาะสม งานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงความอดทน และความสามารถในการบริหารจัดการ สายบริหารก็องค์กร ผู้บริหารระดับสูง CEO ผู้จัดการโครงการ ข้าราชการ งานราชการที่ต้องใช้ระเบียบวินัย สายการเงินอสังหา นักบัญชี นักการเงิน นักลงทุน นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ สายวิชาชีพ สถาปนิก วิศวกร ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย 4. สุขภาพ อวัยวะที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ กระดูก ข้อต่อ หัวเข่า ฟัน และผิวหนัง ปัญหาที่พบบ่อย โรคเกี่ยวกับกระดูกและข้อต่อ ปวดเข่า ปวดข้อ ข้ออักเสบ เนื่องจากดาวเสาร์ปกครองโครงสร้างกระดูก ปัญหาผิวหนัง สุขภาพผิวที่ไม่ดีหรือปัญหาเกี่ยวกับฟัน ความเครียดสะสม การทำงานหนักและคิดมากทำให้เกิดความเครียดเรื้อรัง ซึ่งอาจส่งผลต่อระบบขับถ่าย เช่นริดสีดวงทวาร หรือผมร่วง ข้อแนะนำ ควรหาเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอไม่จมอยู่กับความเครียดพยายามบำรุงกระดูกและข้อต่อและรักษาสมดุลชีวิตการทำงานให้ดี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวย และมีสุขภาพที่แข็งแรง ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องราวในจักรราศีและความเปลี่ยนแปลงจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวต่างๆในจักรราศีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ